โอ้ยปวดแขวโอ้ยยามเจ็บยามเปลี่ยนน่ะมันคือบ่มีผู้สนอกสน
เรื่องปวดแขวผู้ใดปวดกับพ่อสิฮู้ผู้บ่ปวดกับบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดเป็นตะเลตนเสี่ยงจิโหลนแท้ๆแม่นไผน้อสิซอยเจ้าได้เรื่องปวดแขวเนี่ย อย่าฟ้าวตายเด้ออ้ายเด้อ
ใจก็ของดีเลยโอ้ยว่าเป็นจะอยู่แล้วเนาะเว้ย โอ้ยตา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 ยโอ้ยมันขวางหน้าขวางตาคูนี่คืออื้ออื้อโอ้ยตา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 ยมันมันแนวดีเด้อปวดแขนนะโอ้ยแล้วเกิดมาทุกข์มันยากมันเกิดมาอย่างไรเขียวเลยไหมโอ้ยผู้แจกเงินแสนเงินล้านก็บ่ได้สนใจแล้วเด้อบัดนี้เนี่ยโอ้ยโอ้ย
พ่อเป็นหยัง
โอ้โอ้โอ้ยกูปวดแขวตุ้ย
ปวดแขวเป็นหยังคือไปตีคู่
มึงไปกูตีกูละมึงสิให้กูไปตีหยังละตุ้ยมันปวดตุ้ย
กะตีแขวของตัว
ว้ายตีจังไหนลูก
ใส่ใส่ใส่เก็บลงได้
เนี่ยลูกปวดเนี่ยลูกปวดเนี่ยโอ้ยปอบกินหัวมึงเอ้ยมันมาแค่โอ้ยลูกกับลูกอีหลีโอ้ยโอ้ยลูกเอ้ยมันก็คำคือคูณแค่น้อยแต่กูปวดแขวก็ฉีตายแล้ว มันมาเตือมือเตือมเกลือกำปั้นต่อยโอ้ยลูกเอ้ยลูกลูกจ๋า
เฮ้ย มันเป็นอย่างกันแล้วสองผู้ลูก
โอ้ยลูกครับ
เฮ้ยมันจะขากันกินแต่บ่นี่
โอ้ยบอกว่าปวดแขวมัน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 มาตีแขวตื้มข่อยบอกว่าปวดแขวมันมันก็ปั้นยัดเข้าไปยังตื้มอีกลุงโอ้ย
เป็นหยังอะสิ มันเป็นหยังอะบอกตุ้ย
โอ้
อีพ่อปวดแขวข่อยเลยสิแก้ไขให้เรา
โอ้ย โอ้ยอย่าแก่แล้วลูกเอ้ยพอแล้วล่ะคือโอ้ย
ห่วย
แก้ไขอีกก็พอเนาะ
โอ้ยบอลูกบอกว่ากูขาบห้านี่กันนะมันสมควรจะเนาะปันโตปัดที่โทเออมันคือพูดให้ลูกไงมันไปจังไหนก่อนเดี๋ยวเออลูกได้ลูกอะไรโอ้ยมึงก็โอ้ยตายตายแล้วกูโอ้ยบักตัวเอากูฆ่าแกเนาะมึงเนาะมันสิไปใส่เลยเหรอลูกเนี่ยมันสิไปใส่เดี๋ยวกันนะกูสิเมียนมันจะได้ลูกเนี่ยเพื่อ
ได้บ่ยัง
โอ้ยเจ็บเขียวยังบ่พอยังมาถือดามเสียมอีกเนาะโอ้ยเวรกรรมเบอ
เจ้าเป็นบ้าติเจ้าเป็นหยังจังมาฆ่าลูกฆ่าเต้า
ไม่ไหนอีก อ๋อแล้วมาตีปากข่อยไว้แล้วว่าปวดแขวไหมมันแล้วว่าสิมาถอนให้แล้วว่าสั่นไว้ล่ะโอ้ยมันปวดก็มาให้
คือบ่เว้าดีๆ
เว้าดีอยู่
ไปบักละเขาเมียในเฮียนไป เขาเมียบ้าน พ่อสูนี่บ่หูจักอิหยังเลยเนาะ เจ้าก็คือกันมานี่
ห่วยว่าทางว่าแท้เนี่ย โอ้ยเนาะโอ้ยไล่ขาลูกไปพอแม่นถูกตีบ่แล้วมาถึงตามเสียมเมียอีก
ใส่มันเจ็บมองใดเด้นะ
โอ้ย เนี่ยเตาค้างเนี่ยเนี่ยค้างเนี่ยเนี่ยค้างเนี่ยเตาโอ้ยปอบกินหัวมาเลยแม่ก็
ใส่เบิ้ง
อีเขียว
ทำลูกกระตืมโอ้ย
มันเรื่องอหยังอีกเหรอ
โอ้ย
สุดจะขากันกินสิบ่เดียวนี่เหรอ
ไล่ขาลูกขาเต้าคือไล่ขาหัวขาหัวนี่แม่พอ
โอ้ ย โอ้
บ่ให้ข่อยสูญเสียจังได
ย โอ้
มันเป็นหยังไงจังซั่นล่ะทิศ
ย โอ้ยมันตีเขียวคอยแล้วพวกนี้โอ้ย
พ่อกับบ่รุ่นลูกแหม
โอ้ยนอคุณเมียเอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาจังสี่ซะ
เอาจังได้เจ้าโอ้ย
ขอยได้ยินที่พ่อว่าขันปวดแขวเอาเสียผูกแล้วก็ดึง
โอ้ ย ดึงโอ้ยมันสิบ่เติมบ่
ข้าวเดียวก็เศร้า
โอ้ย
เนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ยจังได๋ล่ะเฒ่าโอ้ย
มันเป็นการรักษาแบบแผนโบราณ
โอ้ยเขาโบราณโอ้ย
เอาทีละเอาเงินแขวมาทีละ
โอ้เออเฒ่าอ้ออ่าอ่าอ่าท่านนี่ละเออ
เอามา สิผูก มานี้
อ๋ออ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
เอาได้ละบาทนี่
อ๋อ
เฮ็ดได้ไหนพอ
โอ้ย
เดี๋ยวก็ดึง เดี๋ยวก็ดึง
มันแม่นบ่ล่ะเฒ่าโอ้ย
ดึงบ่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าดึง
โอ้
ขันจะให้มันดีเฮ็ดจังสิ
ย จังได๋
เอาไปผูกใส่หางหมา แล้วก็ไล่หมาไป
วาย โอ้ย
มึงบ่ต้องดึง
ตกใจได้งานนี้
ผูกได้หามาแล้วยินบ่
เอาเฮ็ด เออ
โอ้ย
ไป
หลอดบ่หลอดบางงานนี่เนาะโอ้ย
มา
ค่อยๆนะเขา
มันเนี่ย
ค่อยๆเออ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 โอ้ยตายตายเดียวกูไปแล้ว
เดี๋ยวออกให้
เออ ถอนแบบนี้ก็ดีคือกันเนาะบ่ต้องเปลืองเงิน